เสร็จแล้วครับส่งงาน Honda Lead มาดูกันครับจัดทรงสภาพนี้เลยที่ว่ารับรถไปตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยตอนเย็นมารับรถเลยครับ เนี่ยก็มีโหลดหน้านะครับแล้วก็มีเปลี่ยนโช้คหลังแล้วก็มีทำเบาะ นะครับแล้วก็ขาตั้งค่ายนี่สรุปว่าใช้ของเดิมได้อ่ะมาดูกันครับว่าทรงที่ออกมาจากเมื่อเช้านะ ตอนนี้คือออกมาเป็นสภาพนี้เลยมาดูกันครับ นี่นะแต่ว่าจะพยายามรักษาตัวรถให้มันเป็นแบบ body เดิมมากที่สุดดูแล้วไม่น่าเกลียดคันนี้นี่คือออกแบบให้ผู้หญิงนั่งได้นะฮะแล้วมาดูโช้คหน้ากันฮะมาดูความนิ่มของโช้คหน้านะฮะอันนี้โหลดหน้าประมาณ2นิ้วคือใช้วิธีการโหลดในแล้วก็เซ็ตใหม่นี่เซ็ตไปหลายรอบมากกว่าจะได้สูตรนี้ก็คือว่าเป็นนิ่มคือนิ่มใกล้เคียงของเดิมแต่มีความหนึบแล้วก็เสียงไม่ดังนะฮะมาดูกันครับ นี่นะ ระยะยุบระยะยวบยาบเนี่ยคล้ายๆปูนเดิมเลยแต่จะเพิ่มความหนึบเข้ามานะครับแล้วก็เสียงที่ดังคือเสียงกุญแจนะนี่นะเห็นไหม นี่นะครับนี่โหลด2นิ้วนะความต่ำนะครับแล้วก็ยังรักษาความนุ่มนวลของเดิมไว้แล้วก็มาดูโช้คหลังครับ นี่นะตัวโช้คหลังครับ นี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะโยกรถให้ดูแล้วกันตัวโช้คหลังเนี่ยจะโยกให้ดู นี่นะมาดูโช้คหลังครับ นี่นะ ระยะยุบประมาณนี้เลยครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเบาะนี่นะเบาะนี่เรามีการ QC ให้เรียบร้อยนะครับหลายคนถามว่าอันนี้เป็นโช้คเดิมที่เปลี่ยนไปนะเราก็จัดการแรปเก็บไว้เรียบร้อยเนี่ยเรามีการ QC ให้บอกเขาบอกว่าร้านเบาะเนี่ยร้านไหนก็ทำได้ปาดเบาะมันก็เหมือนกันทุกร้านนี่แหละ ถ้าคุณคิดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าคุณยังไม่ใช่ลูกค้าเรานะเพราะว่าการตัดเบาะมันจะมีรายละเอียดนะฮะโดยเฉพาะเบาะใบนี้เนี่ยก็คือโจทย์ของลูกค้าเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของ ผู้หญิงขับด้วยแล้วก็ผู้ชายขับด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยตั้งท้องอยู่คือต้องการให้มันนั่งสบายผมก็เลยขุดแอ่งเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็เก็บขอบให้เรียบร้อยคือทำให้มันนั่งสบายขึ้นแล้วก็จังหวะการไหลเนี่ยก็จะมีช่วงคุยของตัวเบาะท่อนหลังให้ด้วยแล้วก็ส่วนท่อนหน้าเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้หญิงย้าย ประจำรถของคุณผู้หญิงเนี่ย คุณผู้หญิงย้ายมาขับเนี่ยไอ้ท่อนหน้าเนี่ยผมก็ปรับแอโร่ไอ้ส่วนหัวตรงนี้เนี่ยให้ต่ำต่อให้มันต่ำคือไม่มันจะแข็งหน่อยเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้แข็งมากนะ เนี่ยมันก็ไม่ได้แข็งมากแต่ว่าพอเรามันต่ำเนี่ยมันก็ยังนั่งสบายอยู่เพราะตรงเนี้ย ผมขุดแอ่งเข้าไปด้วยแล้วก็มันจะมีตัวรับตัวนี้สำหรับคุณผู้ชายเวลาผู้ชายนั่งสุดขาเนี่ยมันก็จะมีตัวยันตรงนี้ไว้แล้วก็ความนิ่มนวลยังเก็บไว้อยู่ นี่นะถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยเวลาขยับรถอาจจะต้องใช้พื้นที่ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่มันจะทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยมั่นใจในการขยับรถเนี่ยมากขึ้นแต่พอเรานั่งขยับมาข้างหลังเนี่ยก็ยังนั่งสบายอยู่นะครับแล้วก็เก็บความ curve ตรงนี้ไว้แล้วก็ผมเพิ่มสันตรงนี้เนี่ยให้มันเด่นชัดขึ้นแล้วก็มันนั่งสบายขึ้นนะฮะแล้วก็เก็บขอบรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยความเนียนเนี่ยก็คือเหมือนเดิมกริบเลยทรงที่ออกมาก็ประมาณนี้ครับรถที่จอดออกมาก็ยังจอดได้นะอันนี้ผมตั้งขาตั้งข้างครับลองปล่อยมือนะเนี่ยรถจอดได้สบายเลยไม่ล้มแล้วก็องศารถเนี่ยถือว่ายังดูดีอยู่ โอเคครับตามนี้เลยแล้วก็ ใครสนใจเนี่ยจะจัดทรงจัดสภาพเนี่ยร้านเรารับจบให้ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นโหลดโช้คหน้าโช้คหลังโช้คเดิมทำหรือโช้คเปลี่ยนเนี่ยเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับปัญหาของคุณคืองานของ เราโดยเฉพาะงานเบาะเนี่ยเราจะใส่รายละเอียดในเรื่องของจัดทรงรถเนี่ยเราจะให้เหมาะกับแต่ละคนแต่ละสไตล์ของการขับขี่ของแต่ละคนเลยโอเคครับตามนี้เลย FY อะไรแต่งช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ